หลังจากที่เราออกจาก เมืองคองนะครับ เดินทางต่อไปที่บ้านนาเลาใหม่นะครับ ใช้เวลาประมาณ สามสิบ นาทีได้นะครับ ก็จะถึงบ้านนาเลาใหม่นะครับ ระยะทางน่าจะมีประมาณ สิบ กิโลได้นะครับ ถ้าผมจำไม่ผิดนะครับ ก็ถึงแล้วนะครับ บ้านนาเลาใหม่ครับผม นักท่องเที่ยวบางท่านนะครับ ที่ไม่ได้เข้ามาค้างคืนที่บ้านนาเลาใหม่นะครับ ก็จะนิยมมาที่บ้านระเบียงดาวนะครับ เป็นทางผ่านนะครับ ก็จะแวะเที่ยวกันที่นี่นะครับ อ่า วันนี้นะครับที่บ้านนาเลาใหม่นะครับ ผมก็ได้จองที่พัก บ้านฮักเฮือนสุขนะครับ ก็วิวที่นี่นะครับ จะหันหน้าเข้าดอยหลวงเชียงดาวทั้งหมดนะครับ เป็นวิวเดียวกันหมด อยู่ที่ว่าพื้นที่ใครสูง หรือเตี้ยกว่านะครับ แต่ก็คือวิวก็จะเหมือนๆกันทุกที่นะครับ อ่า ผมว่าผมชอบวิวของดอยหลวงเชียงดาวมากนะครับ เพราะว่า วิวมันดูอลังการมากครับ มันสวยทุกเวลาเลยนะครับผม ถึงแล้วครับผม บ้านฮัก เฮือนสุขครับ ก็ตอนนี้นะครับอยู่ที่บ้านนาเลาใหม่นะครับ ตรงดอยหลวงเชียงดาวนะครับ ดูบรรยากาศข้างในกันก่อน มีครัวอยู่ตรงนี้เลยนะครับ อ๋อ ก็เป็น หมู่บ้านก็ใหญ่พอสมควรนะครับ อืม นี่ครับ แต่ละที่ก็คือจะหันเข้าดอยหลวงเชียงดาวหมดเลยนะครับ แต่เราได้ห้องที่แบบอยู่ข้างใน แต่ก็จะมีระเบียง นิดๆหน่อยๆครับ ให้เราออกมานั่งเล่นได้ดูวิวได้ครับ ที่นี่เขา ทุกที่นะครับ เขาจะคิด เป็น เป็นรายหัวนะครับ อ่า หัวละน่าจะสามร้อยห้าสิบ ถ้าไม่เอาอาหารนะครับ อาหารสองมื้อ ถ้าอาหารสองมื้อก็ หัวละห้าร้อย ใช่ไหมหนูรัน อาหารสองมื้อเท่าไหร่นะ อ๋อ หัวละเจ็ดร้อยนะครับ อืม
สายครับ ตอนนี้ก็เก้าโมงแล้ว นอนเพลินไปหน่อย แต่ตื่นมาดูทีตอนประมาณหกโมงแล้วก็ไม่มีหมอกอะไรก็เลยนอนต่อดีกว่า เลยไม่ได้เก็บภาพอะไร ตอนนี้ก็เลย เก็บภาพตอนเช้าตอนพระอาทิตย์ขึ้น บนดอยหลวงให้ดูนะครับ ชิง เกลี้ยงเลย สวยก็มานั่งกินกาแฟ ถ่ายไม่ไหว ที่บ้านมีสามชุด ใครสนใจบอกนะครับ ส่งฟรี <laughs> ก็ระหว่างนอนก็ได้ยินเสียง รถ ออกไปกันเยอะพอสมควรนะครับ เดี๋ยววันนี้นะครับผม จะไปต่อที่ แม่ลายนะครับ บ้านหมู่บ้านคู่ขนานกับแม่กำปองนะครับ เดี๋ยวพาเดินเล่น ดูนะครับว่าในหมู่บ้านแม่ลายนั้นมีอะไรบ้างนะครับ โอเค แล้วเดี๋ยวเจอกัน ตอนนี้ก็เรามาถึงวัดถ้ำเชียงดาวครับ
ไป เดิน
เดินครับ
เดินครับ
ว่าใช้เวลาประมาณไปกับถ้ำประมาณหนึ่งชั่วโมงครับ แล้วก็จะมี ไกด์มัคคุเทศก์อาจจะได้เป็นเด็กหรืออาจจะได้เป็นคุณป้า
เหรอ
ครับ
ขอเป็นเด็กได้ไหม
เด็กก็กวนตีนเด็กอีกนะครับ ไม่เอาครับ อ่า เดี๋ยวเราเข้าไปดูวัดข้างในกันนะครับ
คิดแรงนะ
บรรยากาศวัด มีต้นไม้ใหญ่เพียบเลยครับ อืม ไป
ตัวเอง
ไหว้พระกันก่อนนะครับ ค่อยเข้าไปข้างใน หลวงพ่อโตครับ อ่า นี่ก็เป็น บ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์นะครับ ซึ่งน้ำมันมีความใสมากนะครับ น้ำออกมาจาก ถ้ำนะครับ ใช่ เนี่ยนี่ครับ นี่ฝูงปลาพวงครับ จากที่ศึกษามานะครับ สุดปลายถ้ำถึงนู่นเลยนะครับ ทะลุไปถึง ฝั่งพม่านะครับ อันเนี้ย พูดกันนะครับ
จิ้ว โอ้โหโอ้โหดูการรวมตัวกัน ดูการรวมตัวกัน อืม ต้องแต่งต้องแต่งต้องแต่ง
ค่าชมถ้ำนะครับผู้ใหญ่ก็คนละยี่สิบบาทนะครับ
เดินชั่วโมงนะ
อืม อ๋อโอเคครับ บรรยากาศถ้ำดีมากเลยอ่ะ ดี ไป ลุย ครับก็ระยะทางถึงพระนอนก็สามร้อยหกสิบเมตร นะครับ อืม ว้าว
เออใช่ใช่
ใช่เพราะพระส่วนใหญ่ พระพักตร์ เป็น ทรงพม่า นี่คือภายในถ้ำ หลวงเชียงดาวนะครับ วัดถ้ำเชียงดาว สวัสดีครับ ก็การชม เยี่ยมถ้ำนะครับจะมีอยู่ลักษณะสองลักษณะนะครับผม ถ้าลักษณะแรกในการเดินที่ ให้ครบทุกส่วนของถ้ำก็ต้องมีไกด์นำทางนะครับ ค่าใช้จ่ายตอนนี้ไม่แน่ใจว่าเท่าไหร่ แต่ถ้า ไม่นำไกด์นำทางเราก็เดินตรงเข้าไปได้เลยนะครับ อันนี้จะเป็นพี่ไกด์นะครับที่นำทาง ถ้าให้นึกภาพก็จะเหมือนกับ ถ้ำเลยนะ ถ้ำน้ำลอดที่ต้องมีไกด์
อืม
นำ
แต่ว่า เออต้องมีจริงๆ
เห็นอยู่ฝั่งขวาชุดนะ สีจุดโทครับ อันนี้ก็จะเป็นโถงใหญ่หน่อยนะครับ โถงใหญ่หน่อยนี่เป็นโถงใหญ่ที่สุดเท่าที่เดินมาในถ้ำนี้ครับ ถึงแล้วครับ อันนี้คือพระนอนครับ เมื่อกี้น่าจะไม่ใช่พระนอน นะ อันนี้ก็จะเป็นสุดของ ของนักท่องเที่ยวทั่วไปนะครับ คิดว่าตรงนี้น่าจะเป็นของไกด์นะครับ เป็นทางเดินสำหรับไกด์ น่าจะมาจากฝั่งนี้มาเรื่อยๆครับ เพราะว่าข้างในไม่มีไฟเลย โอเค ก็สุดประมาณนี้นะครับผม เดี๋ยวเราออกไปเจอข้างนอกอีกทีหนึ่งนะครับ พามาให้ชมน้ำที่ออกจากถ้ำ อืมครับ ถ้าหน้าน้ำท่วมครับ จะท่วมจนถึง ขอบเรือสุวรรณหงส์เลยครับ อืม ระหว่างทางนะครับที่ออกมาจาก เมืองคองนะครับ แล้วก็บ้านนาเลาใหม่ ก็กำลังจะเข้าตัวเมืองเชียงใหม่เพื่อจะไป แม่ลายนะครับอ่าแม่ลายก็อยู่แถว แม่กำปองนะครับ ก็ตอนนี้ผมก็มาแวะที่สวนสนแม่แตงนะครับ เป็นจุดถ่ายรูป ที่นิยมเหมือนกันนะครับ เป็นทางผ่านที่จะไป ทั้งเชียงใหม่ทั้งแม่แตงนะครับ ยังไงก็ถ้าใครผ่านมาก็สามารถแวะมาแถวๆนี้เพื่อมาถ่ายรูปเล่นๆได้นะครับ ก็สวยไม่แพ้กันนะครับ นี่ประมาณนี้ครับ ส่วนข้างหลังก็มีร้านกาแฟ ชิลๆครับ บรรยากาศดีๆครับ ประมาณนั้นครับ โอเค โอเค
หลังจากที่เรามาถึงแม่ลายนะครับ ก็น่าเสียดายนะครับ คลิปที่ผมถ่ายมานะครับ ตอนกลางคืนที่ไปแม่กำปองมานะครับ แล้วก็รีวิวที่พักโฮมสเตย์ของ บ้านแม่อุโฮมสเตย์นะครับ การ์ดมันดัน error ครับ ทำให้ไฟล์ที่ถ่ายไว้ทั้งหมด ก็คือเสียไปเลยครับ มีแต่คลิปจากโดรนนะครับ ที่ยังพอได้เห็นบรรยากาศของหมู่บ้านแม่ลายนะครับ ผมว่านะครับ หมู่บ้านแม่ลายเป็นหมู่บ้านที่เงียบและสงบมากนะครับ นักท่องเที่ยวน้อยมากครับ ถ้าเทียบกับแม่กำปองนะครับ คือตอนที่ไปอยู่แม่กำปองประมาณทุ่มสองทุ่มนี่คนที่แม่กำปองนี่เยอะมากนะครับ แต่พอผมกลับมาที่โฮมสเตย์บ้านแม่อูนะครับ คือนักท่องเที่ยวที่แทบไม่มีเลยนะครับ คือน้อยมาก และรถวิ่งมาตลอดทางนี่คือน้อยมากครับ อากาศก็เย็นมากเช่นกันครับ เพราะว่าแม่ลายนะครับ อยู่ในหุบเขานะครับ ก็เหมือนกับแม่กำปอง แต่แม่กำปองก็ ก็เย็นเหมือนกันครับ แต่แม่ลายจะเย็นกว่า ด้วยปริมาณที่คนอาจจะน้อยกว่ามั้งครับ ทำให้อุณหภูมิตอนนั้นคือเย็นมากเลยนะครับ สำหรับใครที่ต้องการความสงบและก็ดื่มด่ำกับธรรมชาตินะครับ แนะนำมาที่นี่นะครับ แม่ลายครับผม แล้วคุณจะ ไม่ผิดหวังจริงๆครับ ก็ขอตัดมาที่กิ่วแม่ปานเลยนะครับ เพราะว่าอย่างที่บอกครับคือ GoPro Error นะครับ คือตอนนี้อยู่ที่กิ่วแม่ปานนะครับ การขึ้นกิ่วแม่ปานนะครับ คือต้องมีความเตรียมพร้อมในระดับหนึ่งนะครับ
อันนี้เนินเนินแรกเนินสองยัง
เข้าห้องนงห้องน้ำให้เรียบร้อยเลยนะครับ เพราะข้างบนอ่ะจะทุกหนักไม่ได้นะครับ แล้วก็น้ำนะครับ
อ๋อ
ไม่จำเป็นต้องเป็นขวดใหญ่นะครับ เป็นขวด เป็นขวดเล็กก็พอครับ ช่วงแรกๆนะครับ ก็จะมีความหนาวนิดๆนะครับ พอเริ่มเดินขึ้นไปสักเนินสองเนินนะครับ จะมีความที่ว่าร้อนนะครับเพราะว่ามันเดินขึ้นเนิน
น้ำตกตาลเสด็จนะครับจุดที่สอง
มันจะมีความเหนื่อยด้วยนะครับ
โอเค ตอนนี้เราก็ ใกล้จะถึงบริเวณเนินทุ่งหญ้าใช่ไหมข้างหน้า อ่า ว้าว
เอายัง
ไปแล้วเนี่ย
เอาไกด์เราอ่ะ อืม
โอ้น ไม่มีหมอก จบเลย ต้องมาใหม่ ตรงนี้ก็เป็นจุดที่เจ็ดนะครับ อ่า ไม่เห็นหมอกเลย ก็ตามที่ถามไว้อะครับก็คือ ถ้าลมแรงแบบเนี้ย ไม่มีหมอกแน่นอนเพราะว่าลมมันแรงมันพัดไวครับ โอเคเดินต่อ อ่า จุดนี้ก็เป็นจุดชมพระธาตุนะครับ นี่ จากที่เราเดินมาได้สักพักนะครับ เลยไปจุดที่สิบเรียบร้อยแล้ว โอ้อยู่ข้างบน ครึ่งจุดแต่ยังไม่ใช่ครึ่งทาง วัวไปเรียบร้อยแล้วครับ ลมแรงมากเลยนะ เรามาฟังเสียงป่ากันนะ ก็ ลงมาจากกิ่วแล้วครับ
มีคนขาอ่อน
แม่งเอ้ยล้มไปทีนึง ก็ขึ้นขึ้นตอนกี่โมงนะ ขึ้นตอนประมาณ หกโมง ตอนนี้ลงกี่โมง ตอนนี้กี่โมงแล้ว
ไม่มีนาฬิกา
เก้าโมง ก็ถือว่าเดินเหนื่อยไหม ก็ ก็เหนื่อยในระดับหนึ่งนะ
เหนื่อยล้า
ใช่ ตอนเราขึ้นเก้า แต่พอลงมาข้างล่างสิบ แต่อุณหภูมิเราแม่งไม่ได้อะ คือร้อน
อุณหภูมิเราโคตรร้อนเลย
โคตรร้อนเลย เดี๋ยวเรากินข้าวกันดีกว่า นี่ดูใสๆ ใสๆ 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 โอเค หลังจากที่เราไปเดินกิ่วแม่ปานมานะครับ แล้วก็ขึ้นมาเดินเล่น แถวๆที่พักเรานะครับ ก็พอมีบ้างนะ เจ๋งไหม อันนี้คือที่เรามานอน เมื่อคืนนะครับ เป็น เนินเขาแคมป์นะครับ เนินเขาแคมป์อินทนนท์นะครับ ปกติก็จะเป็นลานกางเต็นท์นี่แหละครับ แต่พอดีผมมา เจอครับ อืม ก็เลย เป็นบ้านแบบนี้ก็เลยจองไปครับ คืนละ พันห้าร้อย นะครับ เสียดายนะครับ มาตอนที่ดอกพญาเสือโคร่งเนี่ยครับ ซากุระเมืองไทย กำลังจะ กำลังจะออกดอกเลยนะครับ มาเร็วไป แต่ข้างบนก็ยังมีนะครับนะข้างบนนั้นนะ อืม จริงๆเมื่อวานผมถ่ายไปแล้วล่ะครับ แต่ Go- GoPro ขึ้น เอส ดี card error ไม่แน่ใจว่าจะกู้ไฟล์ได้หรือเปล่า เสียดายจัง มีตั้งหลายคลิปนะครับที่อยู่ในนั้น โอเค ที่นี่ก็ เป็นที่สุดท้ายของทริปนี้แล้ว เดี๋ยวเราก็ จะกลับกรุงเทพกันแล้วนะครับ ยังไงก็ฝากติดตามคลิปกันด้วยนะครับผม ขอบคุณมากนะครับ